อาคารหม่องโงยซิ่น เรือนขนมปังขิงอายุกว่าร้อยปี ขอพาทุกท่านไปชมอาคารที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นอาคารขนมปังขิงริมถนนที่งดงามที่สุดในประเทศไทย อาคารสีขาวที่ตั้งอยู่บริเวณถนนสายวัฒนธรรมกาดกองต้าจังหวัดลำปาง สำหรับตัวผมแล้วก็รู้สึกหลงเสน่ห์ไปกับความงามของตัวอาคารที่เป็นเอกลักษณ์แห่งนี้ และเมื่อได้เดินเข้าไปในอาคาร ได้ความรู้สึกเหมือนเดินหลงเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ที่ไหนสักแห่ง ชวนให้อยากรู้จักที่มาที่ไปของอาคารแห่งนี้มากขึ้น เปิดบริการให้เข้าชมในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ เวลา สิบโมงจนถึง สามทุ่มเท่านั้น เพื่อนๆคนไหนได้มาเยือนเมืองรถม้าลำปาง อาคารหม่องโงยซิ่นแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาด